ก็เอก็ไก่ก็ไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอไข่ขอขวดของเราขอขวดขอไวาเข้านาะขอควา คอคนถึงขังคอคนคอระคังข้าวสาคอระคังงองูใจกล้างอง,งู จอจานใช้ดีจอจานชอชิงตีดังชอชิงชอช้างวิ่งหนีชอช้าง ตอโซ่ล่ามทีตซอโซ่ชอเชอคู่กันชอเชอรย,ย,ย่อหญิงโสฟาย่ผู้หญิงโสฟา จอเชดาสวมพลันจอเชดา่อปะตักหุนหัน่อปาตักจอถามตอนางมนโทหน้าขาว พอนางมณฑูรพอผู้เท่าเดินย่องพอผู้เท่านอนเนนไม่มองนอนเนนดอเด็กต้องงิมนดอเด็กตอเต่าหลังตุง้งตอเต่า ขอถุงแบกขนทอถุงทอทหารอดทนทอทหารทอทงคนนิยมทอทงนอนหนุ่ควักควาย บอใบไม้ทับผมบอใบไม้บอ,บอปลาตากลมขอพึ่งทำรังขอพึ่งขอฝาทนทานขอฝา พอพานวางตั้งพอพานพอฟันสะอาดจังพอฟันพอสำเพากลางใบพอสำเพาหมอมา้าคึกคักหมอมา้ายอยักษ์เขี้ยวใหญ่หยอยักษ์ รอเรือพายไปรอเรือรอลิงไปเรา้ารอลิงวอแหวนลงยาวอแหวน ส่อตาลาเงียบเงาต่อตาล้าส่อริสีหนวดยาวส่อริสีส่อเสือดาวขั้นนงสอเสือหอหีบใส่ผ้าหอหีบ รอจุลาภาพ,พยอมรอจุลาออางเมนืนองน้องอออางอนาอนกฟูตาโตอนอนกฟู